น้องเห็นใจอายไปขายควายก่อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ขายควายได้เงินสามพัน แจ่มจันไอเหลือแต่งัวไถนาสองตัวไปขายงัวหีก่อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ขายงัวได้เจ็ดล้านปลาย สีได้บ่ได้ไถนาน้องคงบอกว่าไปขายนาหีก่อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนสโลว์สิ ขายนาสำเร็จเสร็จดี บ่มีแล้วเหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่วไปขายตัวหีก่อน ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน หานี่บ่เฮ้ย ได้ไปแอวลำปางแล้วบ่เฮ้ย ครับอันนี้ sound check คือฟังมาได้ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นของกลางลำปูนนะครับสถานีลำปูน โอ้ ยังได้ยังได้ลองเตรียมเพลงไว้นะครับอยากให้ฟังเพลงเตรียมเพลงไว้เลยเนอะ เช็ค โอเค มันดังใด
ชื่อ ผู้เมืองใกล้เนาะ ค่ะ เป็นใกล้ของเกี่ยวกับชุมชนนะเจ้า ชื่อพรพิมลนะเจ้าแล้วก็คุณลุงอนันต์เป็นคนขับรถดูแลรถ เป็นกรรมการในชุมชน คือรถรางของเรานี่จะมีสี่กันนี่นะเจ้าเป็นระบบคือเราได้เงินอุดหนุนจากกองทุนเงินล้าน มาแล้วก็เราก็มาทำพอดีฟังเขตทางทางเจ้าเขาเนี่ยมันจะเป็นเมืองเก่าเนาะ ก็เลยมาทำ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะเจ้าตะกี้ลูกจาก ที่ไหนมาก็เจ้าเชียงใหม่ อ๋อ อ่ารถมารถไฟนะเจ้าค่ะ พุธที่แล้วเปิ้นก็มารถไฟกันนะเจ้า ข้างก่อนข้างบกี่วันเนี่ยค่ะ มามากันบ่ได้เจอก็คนละกรุ๊ปกันอะ คนละกรุ๊ปเนาะ มันก็ม่วนดีมาเจอฝนเลย <laughs> อันนี้คงบ่ใจค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้เขาเป็น เป็นของเขลางยุคหนึ่งอยู่นะเจ้าคือตัวเมืองเทศบาลนครลำปางนะเจ้า ถนนสายนี้คือถนนบ้านดงชัยค่ะ เดี๋ยวเราผ่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะข้ามถนน จะข้าม แม่น้ำวังแล้วจะไปเขตของย่านเมืองเก่านะเจ้า ค่ะ ม่วนดีนะเจ้า
แล้วคนลำปางก็จะเดินทางไปแอ่วเชียงใหม่
ใช่ มีมี เขาก็รับเปลี่ยนกันนะเจ้า
ไปเรียนกลับไปก็จับทัวร์
เมืองเก่าอยู่หลาย
ลงล่องเรือ
ก็เมืองเก่าอยู่หลายนะพุทธ
ค่ะเมืองเก่าอยู่ฝั่งลายพุ่นเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวข้ามถนนสาย ถนนพัฒนาเนาะแล้วก็จะผ่าน จะผ่านแม่น้ำวังไปวัดปงสนุกก่อนวัดวัดปงสนุกก็เป็น เป็นวัดใหญ่เหมือนกันนะเจ้าเปิ้นได้รางวัลของยูเนสโกโดยนะเจ้า สวยๆ ไว้นี่ม่วนๆดี <laughs> ได้ก็เจ้า ฝั่งตรงขวามือนี่ก็จะเป็นของเทศบาลนะเจ้าคือเป็นสิ่งที่ออกกำลังกาย
แถวนี่เนี่ย
ช่วงตอนเช้าตอนเย็นจะมาคนจะออกกำลังกายกันเยอะจ้ะ
หน้านี่ หน้านี่เจ๊ เห็นกล้องมาได้แพ้กล้องขนาด
มันเป็นจริต
ถ่ายเลยเจ้าถ่ายเลย <laughs> ถ่ายแล้วเดี๋ยวเพิ่นเที่ยวหน้าเพิ่นจะมากันเนี่ย สมัยนี้มันอย่างว่าเนาะ โซเชียล ไปเร็ว
เที่ยวไทยในไทยเรา
ส่งเลยเจ้า ค่ะ ยังไปเดี๋ยวถ้าถ้า เมืองนอกเพิ่นมาก็ยังว่านะเนอะ เจ้าเขาก็อยู่บ้านเนาะกากาดอย่าตกนะเจ้า
สัญลักษณ์ไก่ไก่ขาว
ไก่ขาวเจ้าสัญลักษณ์คือลำปางคือไก่ขาว
ไก่อะไก่อะ
กล้วยปิ้งลำนะเจ้าแต่ถ้าอย่างนั้นนะจ้า
ไหนกล้วยปิ้งไหน ไหนอะ
แล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างซ้ายมืออันนี้บ้านเก่าแก่
เออไหนกล้วยปิ้งอะ
บ้านบอมเบย์
บ้านบอมเบ
บ้านบอมเบย์สมัยก่อนจ้ะบ้านเก่า
อ๋อบ้านบอมเบย์อะกะ
ฝรั่งเพิ่นเคยมา เพิ่นซ่อมแซมเพิ่มหน่อย
ในห้างอังกฤษมาทางป่าไม้
กล้วยปิ้งหมดแล้วจ้ะ
เออหมดละ
มี
อ๋อ
มีหนึ่งหวีสามห้าบาท
ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานพัฒนาแล้วนะเจ้า
เขาห้องรถหัวไปที่ไหน
เจ้า ห้องอู้ <laughs> ข้ามหัวขัวเนาะ ข้ามหัวขัวเขาจะไปฝั่งเมืองเก่าจ้ะ ลำปางมันจะมีสองฝั่ง เหมือนแม่น้ำปิงอันนี้หมุดอันนี้เป็นแม่น้ำวังนะเจ้า คนถ่ายวิดีโอนี่ได้เปรียบนะมัน อู้เตยม่วน จะได้รู้ว่า
มัน ตั้งแต่เต็มแล้วพี่เอ๋ยมันถ่ายตั้งแต่สถานีรถไฟเชียงใหม่
จ้า
ไม่หลุดเจตนาไม่ให้มันแน่นไง
ว่าสาย ไปไหมมันจะสายไปละ ใส่
มันมีแค่แปดสีเอง เอามาวันละสี วันนี้ใส่สีฟ้าอะไรเอาสีฟ้ามา